ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลิศจะพาทุกคนไปกันที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง การเดินทางเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถลง MRT สุขุมวิทหรือลง BTS อโศก แล้วเดินทางเชื่อมไปออกทางออกที่ 1 ของ MRT สุขุมวิทได้เลยนะคะ เดินออกมาแล้วเดินตรงไปเรื่อยๆเลย ส่วนถ้าใครไม่ไหวเนี่ยนั่งวินมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะคะ เดินมาเรื่อยๆจะเจอทางม้าลายก่อนข้ามระวังนิดนึงนะคะรถเยอะมาก ไปกันต่อค่ะ เดินมาประมาณ 10 นาทีในที่สุดก็ถึงแล้วนี่แหละค่ะโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงของเรา ที่นี่นะคะเป็นศูนย์รวมทั้งคลินิกผิวพรรณความงาม คลินิกรักษาโรคผิวหนัง คลินิกแพทย์แผนจีน คลินิกกายภาพบำบัด คลินิกเวชศาสตร์ชะลอวัย คลินิกรังสีวิทยา คลินิกหัวใจและหลอดเลือด ถือว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ยังไงลิศขอตัวไปพบคุณหมอก่อนนะคะ เจอกันค่ะทุกคน